สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคน เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็ออกมาตีปลาคือเก่าครับ แต่วันนี้ก็ออกมาตีปลา สายแล้วครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปธุระครับ เอารถไปต่อพรบ ไป ตรวจสภาพไปต่อพรบอยู่ครับ ช่วงบ่ายก็เลยมาหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับแต่มื้อนี้ก็จะไป ใส่เบ็ด เบ็ดขาวธรรมดาเลยครับแต่ผมจะใส่กันสวะครับ แต่ไอ้คลิป ที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเบ็ด ก้นสั่นครับแต่ว่าบ่ได้ใส่กันสวะแต่มื้อนี้ใส่กันสวะครับผม นะครับ เพราะว่า อยู่ข้างล่างครับมันเหอะไม้หลายซะเหลือเกินครับเวลาถือปลาแล้ว มันบ่ได้ปลาครับผม ผมก็เลยลองเอาใส่กันสวะลองมา ลองมึงครับว่า จะได้ลุ้น จะได้มีโตให้พี่น้องมึงบ่เด้อมื้อนี้เพราะว่าผมก็บ่ทันได้ลงน้ำอยู่เพิ่งมาฮอดครับผมถึงเพิ่งมาฮอดหมาย ไปลุยกันพี่น้อง บ่ายโมงแล้วครับ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดน้อช่วงบ่าย กินนะเด้อพี่น้อง โอ้ ขอบคุณหน่อยครับ ผมจะวัดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ไปอยู่ซ้ำเขาคนหน่อยมันขาบเหรียญครับ เพิ่ง ขาบเย้าเขียนเหรียญ แต่ไม่ยอมขืนครับผม ว้าว ปลาคอหน่อย ทำไมครับ <laughs> ตัวใหญ่ไปเทวัดประจัก มีคนเอาไปกินหมดแล้ว ครับแถวเขียดเลี้ยนเหรียญครับผม ไม่ยอมเกินเงีย จอไม้ข้างล่างไอ้หลายแท้ครับ ขนาดใส่กันสวะก็ยังติดตะกัวอยู่ครับ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยได้แล้วครับแต้มแรกครับผม โอ้กว่าจะได้กว่าจะกัดให้ครับ เพราะว่ามันมีคนมาเล่นน้ำครับว่างั้น นี่ครับแต้มแรกครับ เพราะแต้ม อยู่ฝั่งผลกัดตัวนึงก็บ่ได้ครับมันว่างครับปลาคอหน่อย ตัวนี้ไข่แน่ครับใหญ่มากฟังทั้งผีครับผม เอาเดี๋ยวหล่นแต้มตัวไปครับพี่น้องเอาสวยๆงามครับผม อืม อ่ะหลุดแต้มตัวไปครับตอนที่ว่ากัดกับบ่ได้ถ่ายมั้งเด้อครับ ถ่ายตอนได้แล้ว เดี๋ยวหลุดแต้มต่อไปครับผม ยังดีมีแต้มมาฝากพี่ฝากน้องครับ ไปไปลุ้นต่อไปครับ เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะหมู่ลอยมาแล้ว ลอยมาน้ำก้นไหม อดใจบ่ไหวว่าซั่น โอ้ย เราไปธุระมา ค่ำแล้วก็ยังมาอยู่ มันคาใจว่าซั่นว่า เบิ่งอยู่ฟังพุ่น <laughs> หมวกแดงๆ <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง เขามาหาหอยเสร็จแล้วมันตื่น ตื่นคนมาหาหอย เขาเมียนแล้วมา กัดยากยากปลาก็ได้ มันตื่น ปลากัดสองตัวได้ตัวเดียว ตัวหนึ่งคาบเอวเลียนเหรียญซื้อ อยู่หันแหละทั้งตัวนั่นแหละ กัดแล้วเด้อพี่น้อง หลอกยังแลนอยู่ครับ เห็นไหมครับหลอกยังแลนอยู่ เดี๋ยวผมจะวัดได้ครับ ไปอยู่ครับยังไปอยู่ ยังไปอยู่ครับ ไปอยู่ครับ เดี๋ยวต้องวัดแล้วครับ โอ้ยฝอย เอาเขียไปกินเถอะพี่น้อง ปล่อยไปโดนพอด โอ้ตาย เตี๋ยเลย ตัวงามไม่ได้ว่าไง กัดข้ามือมากัดไกลๆครับ นี่กัดอยู่ช่วงนี้ กัดไกลๆครับ ทำไม โอ้ เสด็จเตรียมแล้ว ตั้งแต่มาปลากัดสามตัวครับ ได้ตัวเดียว เนี่ยตัวที่สาม โอเคยังสู้ๆครับ ก็มีคลิปให้พี่น้องมึง ว่าจะบ่ขาดกับเขาแรงก็โอเคแหละครับ กัดอยู่แล้วเด้อพี่น้อง ดูสิได้บ่ได้เด้อบาด ได้ก็ ดีไปครับ เขาเหอะอีกคือเก่าครับผม ยังว่างเหรอบุ ปลาข้อน้อย แต่ตัวว่างหนึ่งอันตัวใหญ่เติบครับเขาไปพ้นด้วยกันเขาไปเหือด้วยกันครับ โอ้คือจะว่าง ถ้าสายแลนของเฮิมครับ ใส่ว่างครับ อยู่ครับ ปลาข้อน้อยครับเลี้ยวเขียดเรียน ร่วงยังหมดหลดเลย เออ เป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ้ย เอาหล่นต่อไปพี่น้อง เออตะเวนกัน เหียตก เหียตกน้ำ กัดเลยครับพี่น้องเบิ่ง ว่างอีกแล้ว ปลายังโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ ไปแล้วครับนี่ ไปแล้วครับหลอกเลียนครับ เบิ่งครับ ว่างอีก โอ้ย ปลาข้อน้อย ครับเงี้ยเลียนเหรียญนะโอ้ตาย สรุปก็ มีแต้มฝากฟรีฝากน้องแค่แต้มเดียวเด้อพี่น้องเพราะว่ามาช่วง บ่ายโมงบ่ายสองแล้วครับ ก็ พ่อมาให้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องมึงครับว่าการหาอยากหากิน บ้านนอกของหน้าเป็นไงแต่บ้านผมมันหากินยากดีครับปลา บ่ว่าแต่ปลาว่าแต่หนูครับช่วงหาหนูก็บ่มีหนูครับบ่ค่อยมี หาปลาก็หากินยากครับบ้านผม ไปหม้องใดเขาก็ หาหว่านแหกินเบิด เป็นคลองส่วนมากก็จะคลองจกคลองหยังนะครับมันเบิดแล้วครับ เป็นปลาแต่หาอยากหากินนั่นแหละ ตีเบ็ด ครับ แต่ว่าได้มันก็พอได้อยู่ครับแต่มันนั่นมันส่วนมากก็มีแต่ตัวน้อยครับมันกินแล้วมันกินบ่ มันบ่ได้กินหัวเหยื่อครับ ส่วนมากมันจะคาบแต่แอวเขียด นะฮะ ส่วนมากจะคาบแต่แอวเขียด แล่นไปเขาเขาเหื่อไม้ครับผมมันก็ บ่ได้ ถ้าตัวใหญ่แน่มันก็จะกลืนครับกลืนกินหัวเขียดก่อนเลย แล้วจังซี่ก็ติดเบ็ดครับ ถ้าตัวน้อยมันก็จะคาบแต่แอวเขียดแล่นของเหื่อไม้ครับ นี่ก็ กัดอยู่ครับมีแต่ปลาก็น้อยกัดอยู่ สี่ห้าตัว ก็ได้แต้มเดียวครับตัวนี่ก็ก็งามๆนี่แหละครับก็พอได้ปนแรงอยู่ ก็คลิปนี้ก็มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องครับนี่เด้อ ก็ไปเฝ้าเบื่อกันเด้อครับ มือหมานมือบ่ครับ ได้บ่ได้ก็ ก็แล้วแต่ดวงครับผมปลาผมบ้านผมมันหายากครับ บ่ค่อยมี ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ กด ซับสไครบ์ให้ด้วยแม่ อย่าเฝ้าเบื่อกันด้วยครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม